はい皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกแปลกันนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ เริ่มจาก A นะคะ食堂は何時から何時までですか？午前11時から午後2時までですนะคะ今日銀行へ行きます。会社は午後5時までです。銀行は午後3時までです。昼休みに銀行へ行きます。土曜日どこも行きません。休みます。昼まで寝ますนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปลทีละบรรทัดนะคะ A นะคะ เขาจะพูดว่า食堂は何時から何時までですかนะคะ ก็คือแปลจากหน้าวรรคก่อนก็คือโรงอาหารนะคะ โรงอาหารนะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงนะคะ ตัวนี้ตัวเดี๋ยวนะคะเขียนให้ดู อันนี้จะเป็นนันจินะคะ นันจิ นันจิแปลว่ากี่โมง อันนี้จาก อันนี้คระนะคะ คระแปลว่าจากนะคะ พอมาแปลรวมกันแล้วก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงนะคะ อันนี้มาเดะแปลว่าถึงนะคะ มาเดะแปลว่าถึงนะคะ ก็จะแปลว่าโรงอาหารเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงนะคะ บรรทัดที่2นะคะ โกเซนนะคะ โกเซนแปลว่าช่วงเช้า โกเซน อันนี้คือโกเซน จูน อันนี้11ก็คือจูอิจิ จินะคะ อันนี้คือจิคาระ อันนี้โกโกะนะคะ โกโกะแปลว่าช่วงบ่าย นิจินะคะ จิมาเดะ อันนี้คือมาเดะ เนี่ย ก็จะแปลว่า เริ่มเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2นะคะ เริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ 11 โมงเช้า เพราะว่าโกเซนมันแปลว่าช่วงเช้าเนาะ จนถึง บ่าย 2นะคะ อันนี้เคียวนะคะเคียวแปลว่าวันนี้ KEY เคียวเคียวนะคะ วันนี้นะคะกิงโคเอะอิคิมัสก็คือวันนี้ไปธนาคารกิงโคอันนี้คือกิงโค กิงโคแปลว่าธนาคารเอะอิคิมัสแปลว่าไปนะคะ อิ คิ มัส แปลว่าไปนะคะวันนี้ไปธนาคารนะคะ เดี๋ยวเขียน วันนี้ ไป ธนาคารนะคะบรรทัดนี้ทีนี้ก็จะเป็น บรรทัดถัดไปก็จะเป็นไคชวะไคชะตัวนี้แปลว่าบริษัทไคชวะนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะก็คือ ก็เริ่มทำงานจนถึง5 โมงเย็นเลยนะคะ บริษัททำงาน จนถึง5 โมงเย็นเลยนะคะ5 โมง แล้วก็ กิงโควะโกโก ซังจิมาเดเดะก็คือธนาคารนะคะ ธนาคารเปิดจนถึงบ่าย 3บ่าย 3นะคะ แล้วก็คำถัดไปฮิรุยาซุมิ นิ กิงโคเอะอิคิมัสนะคะ ก็ไปธนาคารช่วงพักเที่ยงนะคะ ไปธนาคาร ช่วงพักเที่ยงเนาะอันนี้ฮิรุ ฮิรุยาซุมิ ก็คือพักเที่ยงนะคะกิงโคตัวนี้ แปลว่าธนาคารเนาะอิคิมัตตัวนี้แปลว่าไปนะคะ ก็คือไปธนาคารช่วงพักเที่ยงแล้วก็ข้อ3นะคะโดโยบิโดโยบิก็คือวันเสาร์ โดโคโมอิคิมาเซ็นก็คือ ไม่ได้ไปไหนเลย ไปเลยนะคะยาซูมิมัตก็คือหยุดนะคะ หยุดนะคะหยุด นะคะ แล้วก็ฮิรุมาเดะ มาเดะเนมัตก็คือนอนจนถึงเที่ยงเลยนะคะ นะคะนี่ก็จะเป็นการแปลเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเบื้องต้นเนาะบรรทัดแรกนะคะ A บอกว่าโรงอาหารเริ่มเปิดตั้งแต่ กี่โมงจนถึงกี่โมงนะคะแล้วก็ เริ่มเปิดตั้งแต่ B ก็บอกว่าเริ่มเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2นะคะ ข้อ2นะคะก็คือ วันนี้จะไปธนาคารนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะเริ่มทำงานจนถึง 5 โมงเย็นธนาคารอ่ะเปิดจนถึงบ่าย 3นะคะแล้วก็จะไปธนาคารช่วงพักเที่ยงนะคะ3นะคะก็คือวันเสาร์นี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะหยุดแล้วก็นอนจนถึงเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคมินาซังEP นี้เราก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง EP หน้านะคะ โอซึคาเรซามเดชิตะ